สวัสดีครับ 안녕하세요 ก็วันนี้นะครับเราก็จะมาดูกันในไวยากรณ์ภาษาเกาหลีเหมือนเดิมนะครับ แต่ไวยากรณ์วันเนี้ยจะเกี่ยวกับการขอร้องครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะดูไวยากรณ์เรื่องอะไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็มาดูประโยคนี้ก่อนนะครับ 노래해 주세요 노래해 주세요 มันน่าจะแปลว่าอะไรครับ อย่างแรกเลยนะครับ เรารู้จักดีครับกับคำว่า 주세요 ใช่ไหมครับ 주세요 นะครับ แปลว่าอะไรครับ ใช่ครับผม 주세요 นะครับ ก็คือขอใช่ไหมครับ จุดๆๆนะครับ ขอนะครับ อย่างเช่น 사과 주세요 ใช่ไหมครับ 사과 주세요 ขอแอปเปิลนะครับ มีอะไรอีกครับ 책 นะครับ 책 주세요 นะครับ 책 주세요 นะครับ ขอหนังสือใช่ไหมครับในที่นี้มีคำว่า 주세요 ที่แปลว่าขอครับ แล้วก็ยังมีคำว่า 노래하다 ใช่ไหมครับ 노래하다 นะครับ ที่เปลี่ยนกลายเป็น 노래해 นะครับ 노래하다 นะครับ ก็คือร้องเพลงใช่ไหมครับ ร้องเพลงนะครับ ร้องเพลงครับ ขอร้องเพลง เอ๊ะ มันจะแปลว่าอะไรครับใช่ครับ ในประโยคนี้ครับ ก็คือเราพูดว่าช่วยร้องเพลงให้หน่อย หรือว่าร้องเพลงให้ฉันฟังหน่อยครับ ช่วยร้องเพลงให้หน่อยนะครับ ซึ่งวันนี้ครับเราจะมาดูเกี่ยวกับการทำให้ประโยคนะครับทำให้ประโยคนี้เป็นประโยคที่เป็นการขอร้องครับผม เป็นการขอร้องนะครับ เป็นการขอร้อง เดี๋ยวเรามาดูนะครับ วิธีการใช้วันนี้เราจะมาดูไวยากรณ์ตัวนี้ครับผม R O H 주다 นะครับ R O H 주다 นะครับ มาดูอันแรกเลยนะครับ เรารู้จักคำว่า 주다 ดีอยู่แล้วนะครับ 주다 ก็แปลว่าอะไรครับ ใช่ครับผม 주다 นะครับ แปลว่าขอใช่ไหมครับ 주다 นะครับ แปลว่าขอนะครับ ดูวิธีการใช้ครับผม อันแรกเลยนะครับ O กับ R นะครับ ก็หมายถึงกริยานะครับ ที่ตัดดาทิ้งแล้ว เหลือ O กับ R นะครับ ก็จะใช้เป็นอะไรครับ R 주다 นะครับ ส่วนถ้าไม่ใช่ O กับ R ครับ ก็จะเป็น O 주다 นะครับ O 주다 นะครับ ส่วนสุดท้ายครับ ถ้าเป็นกริยาที่อยู่ในกลุ่มของ 하다 นะครับ ก็จะกลายเป็น 해 주다 นะครับ เรามาดูนะครับว่าเราจะเปลี่ยนหรือว่าจะผันคำกริยาเหล่านี้ยังไงตามไวยากรณ์ตัวนี้นะครับ มาดูด้วยกันเลย อันแรกนะครับก็คือ อา 주다 ใช่ไหมครับ อา 주다 นะครับ อา 주다 กริยาเหล่านั้นก็จะต้องไม่มีอะไรครับ ตัดดาทิ้งแล้วไม่มีสระโอ หรือว่าเป็นสระโอ หรือว่าสระอานะครับ เช่น 가다 보다 ใช่ไหมครับ 만나다 มีอะไรอีกครับ 놓다 ใช่ไหมครับ เหล่านี้นะครับ 않다 อย่างเช่น 가다 ใช่ไหมครับ 가다 แปลว่ากอด 가다 แปลว่าไปใช่ไหมครับ อย่างเช่นคำว่า 가다 นะครับ 가다 ก็จะแปลว่า อย่างเช่นคำว่า 가다 ใช่ไหมครับ 가다 ก็จะแปลว่าไปนะครับ เราก็จะตัด 다 ทิ้งครับ ใช้คู่กับ อานะครับ 주다 นะครับ อา 주다 สระอาเจอกับสระอาหายไปใช่ไหมครับ กลายเป็น 가주다 นะครับ 가주다 ก็คือขอไปนะครับ ขอไปนะครับ หรือว่าตัวนี้ครับ 보다 ครับ ตัด 다 ทิ้งเหลือแค่ 보 ใช่ไหมครับ ใช้คู่กับอา 주다 นะครับ ก็จะกลายเป็นอะไรครับ 봐주다 นะครับ 봐주다 ขอดูใช่ไหมครับ ขอดู 만나다 ครับ 만나다 แปลว่าพบหรือว่าเจอนะครับ ก็จะกลายเป็น 만나 นะครับ ตัด 다 ทิ้งไปใช่ไหมครับ เหลืออา 주다 ก็จะกลายเป็นอะไรเอ่ย เก่งมากครับ 만나주다 นะครับ 만나주다 ขอพบหรือว่าขอเจอนะครับ 놓다 ครับ 놓다 แปลว่า วางใช่ไหมครับ 놓다 นะครับ แปลว่าวางก็จะเป็นอะไรครับ 놓 นะครับ บวกกับอา 주다 ใช่ไหมครับบวกกับอา 주다 นะครับ มันมีตัวสะกดอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็น 놓아 주다 ใช่ไหมครับ 놓아 주다 นะครับ ต่อไปครับสุดท้ายครับ 안다 ที่แปลว่ากอดใช่ไหม 안다 ที่แปลว่ากอดนะครับ ก็จะเหลือแค่ 안 นะครับบวกกับอา 주다 นะครับ ก็จะกลายเป็น 안아주다 นะครับ 안아주다 ขอกอดนะครับ ขอกอด ขอกอด อันแรกเลยนะครับ ที่เราจะใช้ก็คือกลุ่มของอา 주다 นะครับ ก็เป็นกริยาที่ตัด 다 ทิ้งแล้วเหลือสระอาเหลือสระอาหรือว่าสระโอนะครับ ต่อไปครับถ้าเป็นกลุ่มของอครับผม 주다 ใช่ไหมครับอ 주다 ก็จะเป็นกลุ่มของที่ไม่ใช่อะไรครับ ไม่ใช่ R หรือว่า O นะครับ ไม่ใช่ R หรือว่า O เช่นอะไรบ้าง เช่น 먹다 ใช่ไหมครับ กินนะครับ 먹다 읽다 นะครับ and 입다 ใส่นะครับ มีอะไรครับ 마시다 ดื่มนะครับ มีอะไรครับ 가르치다 นะครับ สอนนะครับ 가르치다 นะครับวิธีการใช้เลยก็เหมือนกันครับ ตัด 다 ทิ้งนะครับ อย่างเช่นคำว่า 먹다 ที่แปลว่ากิน ตัด 다 ทิ้ง เหลือ 먹 นะครับ ใช้คู่กับอ 주다 นะครับ ก็จะกลายเป็นอะไรครับ 먹어 주다 นะครับ ขอกินนะครับ 읽다 นะครับ ก็ตัด 다 ทิ้งไปครับ ใช้คู่กับอ 주다 다 นะครับ 어 주다 ก็จะกลายเป็นอะไรครับ 읽어 주다 นะครับ 읽어 주다 นะครับ ขออ่านนะครับ 입다 นะครับ ใส่ใช่ไหมตัด 다 ทิ้งครับ เหลือใช้คู่กับอะไรครับ 어 นะครับ 주다 นะครับ ก็จะกลายเป็น 입어 주다 นะครับ ขอใส่นะครับ 마시다 ครับ ดื่มครับ เหลือ 마시 ใช่ไหมครับ ใช้คู่กับ 어 주다 이 เจอ 어 กลายเป็นยอ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็น 마셔 นะครับ 마셔 주다 นะครับ ขอดื่มนะครับ 마셔 주다 ขอดื่มนะครับ สุดท้ายครับ 가르치다 แปลว่าสอนนะครับ ก็จะเป็น 가르치 บวกกับ 어 นะครับ บวกกับ 어 주다 นะครับบวกกับ 어 주다 ก็จะกลายเป็นอะไรครับ 가르쳐 นะครับ 주다 นะครับ ขอสอนนะครับ 가르쳐 주다 เห็นไหมครับ สุดท้ายครับก็คือกลุ่มของ 해 주다 นะครับ ก็จะใช้คู่กับกริยาทั้งหมดที่ลงท้ายด้วยคำว่า 하다 นะครับ เช่น 공부하다 เรียนนะครับ มีอะไรครับ 일하다 นะครับ 빨래하다 นะครับ 공부하다 เรียนใช่ไหมครับ ก็จะเรียนพูดง่ายๆเลยก็คือเราเอา 하다 ออกแล้วก็เติมอะไรครับ 해 주다 แทนนะครับ 공부하다 ก็จะกลายเป็น 공부 อะไรครับ 해 ใช่ไหมครับ 주다 นะครับ 공부해 주다 นะครับ 일하다 นะครับ ก็จะกลายเป็นอะไรครับ 일해 นะครับ 주다 ขอทำงานนะครับ 빨래하다 ครับ ก็จะกลายเป็น 빨래 해 ใช่ไหมครับ 빨래해 주다 นะครับ ก็คือขอซักผ้านะครับ 빨래하다 แปลว่าซักผ้านะครับ อันนี้ก็จะคือวิธีการใช้หลักๆ แล้วสำหรับการใช้ 아, 어 แล้วก็ 해 주다 นะครับ แล้วเราจะมาใช้กันตอนไหนครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับ ว่าเอ้ย ตัวเนี้ยไวยากรณ์ตัวนี้เราจะใช้กันตอนไหนนะครับ ดูครับ 아, 어 주다 ครับ เราก็จะใช้ก็ต่อเมื่อครับ ผู้พูดครับ ต้องการให้อีกฝั่งหนึ่งครับทำกิจกรรมอะไรบางอย่างให้กับตัวเราครับ เรากำลังขอร้องครับ ให้เขาทำอะไรบางอย่างให้กับตัวเราครับ หรือในบางครั้งครับ เราสามารถใช้ในสถานการณ์ที่เราเสนอตัวครับที่จะทำกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ให้กับคนอื่นครับ แสดงว่ามันมีการขอร้องกันเกิดขึ้นใช่ไหมครับ ระหว่างคนสองคนครับ คนหนึงเป็นคนขออีกคนหนึงเป็นคนทำใช่ไหมครับ มันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นนะครับ อย่างเช่น ประโยคแรกเลยนะครับ 밥을 사 주세요 밥을 사 주세요 นะครับ 밥 คือข้าวใช่ไหม 사 แปลว่าซื้อใช่ไหมครับ 사다 ซื้อนะครับ 밥을 사 주세요 ก็คืออะไรครับ ช่วยซื้อข้าวให้หน่อย กรุณาซื้อข้าวให้หน่อยใช่ไหมครับ เรากำลังขออีกฝั่งหนึ่งครับว่าโอ้เธอเธอเธอจ๋าเธอช่วยซื้อข้าวให้ฉันหน่อย ฉันไม่มีเงินเลยอย่างนี้ครับกำลังขอร้องเขาให้เขาทำสิ่งนี้ให้กับเราใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวเราไม่ได้เป็นคนซื้อเองนะ หมายถึงว่าเรากำลังขอให้อีกคนนึงทำอยู่นะครับ หรือว่าในประโยคที่สองครับ 노래해 주세 노래해 줘요 노래해 줘요 노래하다แปลว่าร้องเพลงใช่ไหม 노래해 줘요 ก็จะหมายถึงอะไรครับ ช่วยร้องเพลงให้หน่อย ขอร้องเพลงให้หน่อยนะครับ เราเป็นคนร้องไหมครับไม่ใช่ครับ เราไม่ใช่คนร้องครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นคนร้องเพลงให้กับเราฟังใช่ไหมครับต่อไปครับ อันนี้หลายคนน่าจะชอบครับ 안아줘 안아줘 안다 แปลว่ากอดใช่ไหม 안아줘 ก็คือกอดหน่อย กอดหน่อย เรากำลังขอไปกอดเขาครับ หรือว่าให้เขากอดเราครับ ในประโยคนี้ครับเรากำลังจะขอให้ใครบางคนมากอดเราครับ ช่วยกอดฉันหน่อยสิช่วยกอดฉันหน่อยครับผม หรือว่าในประโยคนี้ครับ 읽어주었어요 읽어주었어요 นะครับ ก็คืออ่านให้แล้วนะครับ อ่านให้ฟังแล้วนะครับ ก็คือหมายถึงว่าเฮ้ยเมื่อกี้อาจจะเราไปขอให้ใครสักคนหนึ่งครับ อ่านตัวนี้ให้เราหน่อยครับ แล้วก็เขาก็อ่านให้เราเสร็จแล้วก็เลยกลายเป็น 읽어주었어요 เป็นรูปอดีตนะครับ หรือว่าสุดท้ายครับ 밖으로 나가주세요 밖으로 나가주세요 สมมุติครับผมว่าเรากำลังประชุมอยู่ครับ แล้วก็มีใครสักคนหนึ่งมาครับ ที่เราไม่อยากให้เขาได้ยินเรื่องนี้ครับ เราก็เลยขอร้องครับว่าผลักไปข้างนอกใช่ไหมครับ 밖으로 나가주세요 ช่วยออกไปข้างนอกหน่อยนะครับ ช่วยออกไปข้างนอกหน่อย นี่นะครับ เวลาที่เราจะใช้ 아, 어, 해, 주다 นะครับ เราจะใช้ก็ต่อเมื่อบุคคลหนึ่งครับกำลังขอร้องให้อีกคนหนึ่งครับทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเขานะครับ แทนเขาหรือว่าทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเขานะครับ เดี๋ยวเรามาดูประโยคด้วยกันครับ ถ้าเราใช้เป็นประโยคบ้างอ่ะจะเป็นยังไงนะครับ มาดูอันแรกเลยครับ 뭐 사줄까요 뭐 사줄까요 นะครับ ก็คือประโยคนี้ครับ คนถามครับ ถามว่าจะให้ซื้ออะไรให้ไหมนะครับ จะให้ซื้ออะไรให้ไหมนะครับ อีกคนหนึ่งก็ตอบว่าอะไรครับ 딸기 케이크를 사 주세요 딸기 케이크를 사 주세요 딸기 ก็คือสตรอเบอรี่ใช่ไหมครับช่วยซื้อเค้กสตรอเบอรี่ให้หน่อยนะครับ แสดงว่า B ครับ เป็นคนซื้อเองไหมครับ ใช่ครับ B ไม่ได้ซื้อครับ คนซื้อก็คือ A ใช่ไหมครับ หรือในประโยคนี้ครับ 창문 좀 닫아주세요 창문 좀 닫아주세요 นะครับ ก็คือช่วยปิดอะไรครับ หน้าต่างนะครับ 창문 คือหน้าต่างครับ ช่วยปิดหน้าต่างให้หน่อย กรุณาปิดหน้าต่างให้หน่อยนะครับ แสดงว่าคนพูดเป็นคนที่เดินไปปิดหน้าต่างไหมครับ ไม่ใช่นะครับ เขากำลังขอให้อีกฝ่ายหนึ่งนะครับ อีกคนหนึ่งไปปิดหน้าต่างให้กับเขานะครับ หรือว่าต่อไปครับ ชองอูชี 한국어 숙제 좀 도와주세요. ชองอูชี 한국어 숙제 좀 도와주세요. ชองอูช่วยเรื่องการบ้านภาษาเกาหลีหน่อยสิช่วยเรื่องการบ้านภาษาเกาหลีหน่อยกรุณาช่วยฉันหน่อย แล้วก็เลยในประโยคนี้ครับ เราก็ขอร้องชองอูใช่ไหมครับว่าให้ช่วยเรื่องการบ้านให้หน่อยครับ หรือว่าตรงนี้ครับ 선생님 칠판에 써 주세요. 칠판 นะครับ 칠판 ก็คือกระดานนะครับ 칠판에 써 주세요 ก็คืออะไรครับ ครูครับครูคะช่วยเขียนบนกระดานให้หน่อยนะครับ ช่วยเขียนบนกระดานให้หน่อยนะครับ หรือในประโยคนี้ครับ 요즘 지연 씨가 한국 요리를 가르쳐 줘요. 요즘 지연 씨가 한국 요리를 가르쳐 줘요. ก็คืออะไรครับ ช่วงนี้นะครับจียอนนะครับ สอนการทำอาหารเกาหลีให้กับใครครับ ในประโยคนี้เราอาจจะไม่เห็นคำนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่เห็นนะครับ หมายถึงว่าสอนให้กับตัวใครครับ ใช่ครับตัวเรานะครับ ก็คือช่วงเนี้ยจียอนสอนฉันทำอาหารเกาหลีนะครับ สอนฉันทำอาหารเกาหลีนะครับ สุดท้ายครับ 동생이 울어서 นะครับ เพราะน้องร้องไห้นะครับ 노래를 해줬어요. 노래를 해줬어요. ก็คืออะไรครับ เพราะน้องร้องไห้นะครับ ก็เลยร้องเพลงให้ฟังนะครับ ร้องให้ใครครับ เก่งมากครับผม ร้องให้กับน้องฟังนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นการใช้ไวยากรณ์นะครับ r o แล้วก็ 해 주다 นะครับ เมื่อเราต้องการจะขอร้องให้อีกฝั่งหนึ่งนะครับทำกิจกรรมอะไรบางอย่างนะครับ เราจะใช้ไวยากรณ์ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่ทั้งหมดด้วยกันหลักๆ แล้ว 3 ตัวใช่ไหมครับ ก็คือกริยาครับที่ตัดดาทิ้งแล้วเหลือสระโอกับสระอานะครับ ก็จะใช้ อา 주다 นะครับ กริยาที่ไม่ใช่ o กับ r นะครับ ก็จะเป็น อ 주다 นะครับ สุดท้ายครับกริยา 하다 ครับก็จะเป็น 해 주다 นะครับ ยังไงก็เวลาที่เราจะไปขอร้องใครสักคนหนึ่งนะครับ ให้ทำอะไรบางอย่างให้กับเรานะครับ ก็อย่าลืมใช้ประโยคนี้กับเขานะครับ อย่าลืมใช้ไวยากรณ์นี้กับเขานะครับ เพื่อเป็นการขอร้องนะครับ 오늘 여기까지 마치겠습니다. 감사합니다. ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ